สวัสดีครับ วันนี้มาเฉลยข้อสอบ PAT 1 ตุลา52 นะครับ โจทย์กำหนดเซตและจำนวนสมาชิกของเซตตามตารางต่อไปนี้ เซต A มีจำนวนสมาชิก 15 B มี 17 C มี 22 A union B มี 23 B union C มี 29 A union C คือ 32 A intersect B union C คือ 28 จำนวนสมาชิกในเซต A union B union C เท่ากับเท่าใด โอเค พี่แบงค์ค่อยๆวาดรูปแล้วกัน แล้วเดี๋ยวใส่ข้อมูลลงไป มันเป็นแผนภาพเวนออยเลอร์ ไม่ได้บอก universe มา แปลว่าไม่ตีกรอบก็ได้ เรารู้ว่า A คือ 15 B คือ 17 C คือ 22 A union B ถ้าพูดถึงแล้วมันก็คือข้างในนี้ทั้งหมด ตรงนี้ด้วย มีอยู่ 23 ไม่สามารถใส่ตัวเลขได้ถูกไหมครับ เพียงลบออกนะ B union C ก็ไม่สามารถใส่ได้ และเช่นเดียวกันกับ A union C ก็ไม่สามารถใส่ได้ แต่รู้ว่า A intersect B แล้ว union กับ C คือ 28 A intersect B คือตรงนี้ union กับ C ก็คือเอามารวมกับ C ทั้งวง ดังนั้นมันก็คือทั้งหมดนี้สิครับ คือ 28 อยู่ ถูกไหมครับ ทีนี้จะคิดยังไงดี โจทย์ถามหาว่าทั้งหมดรวมกัน มันได้เท่าไหร่ โอเค เพียงมาเริ่มอย่างนี้ละกัน ขอลบนิดนึง เพียงมาแยกเห็นว่า A union B แล้วก็เห็น A กับ B ถ้าพี่แบงค์เอาเฉพาะ2วงนี้มาคิดกัน ตัวนี้คือ A ตัวนี้คือ B A คือ 15 B คือ 17 A union B คือข้างในทั้งหมดเนี้ยมีอยู่ 23 พี่แบงค์จะใช้วิธีลัดก็คือ ตัวนี้ 15 นั่นหมายความว่าวงข้างนี้ทั้งหมดคือ 15 อยู่ แต่รวมกันทั้งหมดมีอยู่ 23 แปลว่าตัวนี้คือ 8 ถูกไหมครับ แปลว่าพื้นที่ที่เหลือคือ 8 เพราะว่าทั้งหมดนี้คือ 23 แต่เฉพาะ A อย่างเดียวคือ 15 โอเคไหมครับ พอพี่แบงค์รู้ดังนี้ พี่แบงค์ก็เลยบอกว่า ถ้าตรงนี้เป็น 8 ไปละ แต่วง B ทั้งหมดมี 17 แปลว่าตรงกลางซึ่งเป็น A intersect B ก็คือ 9 ถูกไหมครับ จากข้อมูลตรงนี้ทำให้พี่แบงค์รู้ว่า A intersect B คือ 9 โอเคไหมครับ หลังจากนั้น ถ้าพี่แบงค์รู้ว่าตรงนี้คือ9ไปละ ถ้ารู้ว่าตรงนี้คือ9แต่เมื่อกี้เราบอกว่า A intersect B union C คือ28โอเคนะเดี๋ยวพี่แบงค์จะค่อยๆแปลตรงนี้ให้ดูนะครับ ถ้าเรารู้ว่าทั้งหมดนี้ คือ28แล้วก็แต่วง C อ่ะมันมี22นั่นหมายความว่า ตรงนี้เป็น22อยู่ แต่ทั้งหมดเลยคือ28แปลว่าพื้นที่ตรงนี้คือ6ถูกไหมครับ ถูกไหม แปลว่าพื้นที่ตรงนี้คือ6แล้วเมื่อกี้เราหามาว่า A intersect B คือ9แปลว่าตรงกลางก็ต้องเป็น3สิครับ แปลว่าตรงกลางต้องเป็นเลข3เดี๋ยวใช้หมึกเข้มหน่อย เลข3ถูกไหมแล้วข้างบนนี้เป็นเลข6โอเคเท่ากับพี่แบงค์รู้2ส่วนละ เดี๋ยวขอลบหน่อย ตอนนี้เท่ากับพี่แบงค์รู้อย่างนี้แล้วนะรู้ว่าตรงนี้คือ6ตรงนี้คือ3แต่โจทย์ถามหาทั้งหมดนะครับเรายังไม่รู้ทั้งหมดว่าคือเท่าไหร่อยู่ดี โอเคถัดมา ทีนี้ เราจะทำยังไงต่อดี ถ้าพี่แบงค์รู้ A sec B พี่แบงค์ไปหา B sec C บ้างโดยใช้วิธีเดียวกัน พี่แบงค์ก็รู้ B รู้ C รู้ B union C ทำไงดี งั้นมันก็คือเอา B intersect C คือรูปนี้ถูกไหม B union กับ C B คือ17 C คือ22แต่ B union C ทั้งหมดนี้มีอยู่29เราบอกว่าเป็น C ไปซะ22แปลว่าก็เหลือพื้นที่อยู่อีก7ถูกปะ เพราะว่าทั้งหมดมี29แต่เป็น C ไป22พื้นที่ที่เหลือก็ต้องเป็นแค่7โอเคหลังจากนั้นพี่แบงค์รู้ละว่า ตัวนี้คือ7ถ้ารู้ว่า B เฉยๆคือ17 B ทั้งวงคือ17แต่ตรงนี้เอาไป7แปลว่าตรงกลางก็คือ10ถูกไหม นั่นหมายความว่าพี่แบงค์ก็จะรู้ว่า B intersect C คือ10ถ้าพี่แบงค์รู้ว่า B intersect C คือ10ตรงนี้คือ10แต่ตรงกลางไปแล้ว3แปลว่าตรงนี้ต้องเป็น7ถูกไหมครับ โอเคไหม ถ้าพี่แบงค์รู้ตรงนี้เป็น7แล้วยังไงต่อ งั้นพี่แบงก์ก็หาที่เหลือตรงนี้ได้แล้วสิครับจริงไหม จะหายังไงดี ก็จากทั้งหมดคือ17ตรงนี้ไปแล้ว เท่าไหร่อ่ะ6บวก3ได้9 9บวก7ได้16ดังนั้นตัวนี้คือ17ลบ6บวก3บวก7หรือก็คือ1โอเคไหมครับ ทีนี้ถ้าพี่แบงค์ทำต่อ ทำไง ขอโทษครับเดี๋ยวค่อยๆลบนิดนึง ยังอยากได้พื้นที่อะลบตรงนี้ทิ้งหน่อยนะ หลังจากนั้น พี่แบงค์อยากหาตัว A union C บ้าง เอามามอง A union C บ้าง A C แล้วก็ A union C ก็ต้องมองที่วงกลมฝั่งนี้ถูกไหม นี่คือ A นี่คือ C แต่ A คือ15 C คือ22 A union C คือทั้งหมด32ทั้งหมดนี้คือ32แต่เป็น C ไปแล้ว22เป็นตรงนี้ทั้งหมดแล้ว22แปลว่าตัวนี้คือ10ถูกไหมครับ พอพี่แบงค์รู้ว่าตรงนั้นคือ10แต่ A ทั้งวงมันมีอยู่15แปลว่าตรงกลางก็คือ5ถูกไหมครับเพราะมันยังขาดอีก5นั่นหมายความว่าพี่แบงค์รู้ว่า A intersect C ก็คือ5ถ้ารู้ว่า A intersect C คือ5แต่ตรงกลางไปแล้ว3แปลว่าข้างๆนี้ก็คือ2แล้วพื้นที่ที่จะหาตรงนี้คือจะเท่าไหร่ล่ะ มันก็ต้องเกิดจาก15ลบกับ6บวก3บวก2หรือก็คือ15ลบ11ก็คือ4แปลว่าพื้นที่ตรงนี้ก็คือ4ถูกไหมครับ แต่โจทย์ถามหาอะไรเอ่ย เรารู้แค่นี้น่าจะเพียงพอแล้วล่ะ โจทย์ถามหา A union B union C คือถามหาทั้งหมดนี้เลย ใช่ไหมครับ จริงๆเราหาพื้นที่ตรงนี้ได้ด้วยเนอะ เพราะว่า 22ตัวนี้ก็จะหาจาก 22 คือพื้นที่ C ทั้งวง ลบออกด้วย2บวก3บวก7ก็คือลบออกด้วย3ตัวนี้ ก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่ว่าง ก็ยิ่งง่ายใหญ่เลย กลายเป็น 22 ลบ 12 ก็เลยกลายเป็น 10 ถูกไหมครับ พอเรารู้ว่าตรงนี้คือ 10 งั้นหา A U B U C อ่ะก็เอาทั้งหมดบวกกันถูกไหม แต่อย่าลืมนะเมื่อกี้โจทย์บอกตัวสุดท้ายถ้าพี่แบงค์อยากจะคิดเลขให้เร็วนิดนึงอ่ะ เขาบอกมาแล้วว่าพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมด รวมกันมันได้28งั้นพี่แบงค์ก็แค่เอา28บวก4บวก1ก็จบแล้วสิครับเอา28บวก4บวก1ตรงกลางทั้งหมดคือ28อยู่ ดังนั้นเอา28บวก4บวก1 28บวก4ได้32บวกอีก1ก็เลยกลายเป็น33ดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงตอบ33ครับ